สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไม่พีกกอกนะคะ โอ้ ก็อยู่กับสองอาหลานนะคะ เช้านี้จัดเมนูนี้ให้ ส่วนใครบางคนต้องเดินทางด่วน มินหรือเปล่าต้องเดินทางด่วน มินน้อยหรือเปล่าเดินทางด่วนเนี่ย ยังไม่ตื่นบ่ ยังหลับอยู่บ่ <laughs> อากินเยอะๆนี่ ดูในเวทำไว้ให้แมน วันนี้ได้อะไรนะลูก
นาฬิกาของปลอม
นั่น <laughs> กี่โมงแล้วนับบนถามน่ะ กี่โมง6 โมงกว่าค่ะ
มาดูเวลาสิ ดูเวลาสิ
บอกดิดูเวลาสิ ดูเป็นไหม เออ
6 โมงเท่าไหร่35
<laughs>
6:35
<laughs>
เบิ่งดู
เดี๋ยวโตเขาเอานาฬิกาจริง ตอนนี้ถึงซื้อไปก็ดูไม่เป็น เอาไปอวดพี่เฉยๆ วันนี้ข้าวผัด ไหนขนมได้อะไรมา
ไม่เหรอ
กระป๊อบกระแป๊บ
ให้สองอัน
อ๋อ
สาม
นาฬิกาก็มีขนมนะ
มีขนมด้วยเหรอลูก
ชอบ
อ๋อเหรอ
อะไร
อู้ขนมเหรอนะไข่จิเกียม <laughs> ถ้าเป็นแตะกอนนะไข่จิเกียม ไข่จิเกียม กินเยอะๆนะลูก
ตอนเด็กๆไปกินขนมอะไร
ฮะ
ตอนเด็กๆไปกินขนมอะไร
ขนมไข่จิเกียม เพราะว่าไม่มีขนมแล้วก็ไปขึ้นกินอะไรนะ ลูกส้มพอ แล้วก็มะขามน้อย จิ้มจิ้ม
นั่นคือขนมเนาะ
จิ้มแจ่ว ไม่มีขนม
จิ้มแจ่วมันจะเผ็ดไปไหม
ฮะ
จิ้มแจ่วมันจะเผ็ดไปไหม
ไม่ ก็ไม่ทำเผ็ดไงลูก จิ้มปลาแดกด้วยนะ ทำแจ่วปลาแดกนะ ไปจิ้มมะขามน้อยนะเบ๊ะนะ
แบบ
เออแหวะแหวะได้เลยเฮ้ย ก็สมัยเบ๊ะไง ก็ตังก็ไม่ได้เอาไปสักบาทนะ ไปโรงเรียนไม่มีตังสักบาทเลยนะ ก็ไปขึ้นกินมะขามน้อยไปเก็บอะไรนะ ลูกมะขามหมาน่ะ <laughs> แต่ไม่รู้ภาษากลางเขาเรียกอะไรนะ แต่บ้านเราเขาจะเรียกแบบนั้น
ทำไมไม่รู้จักเลย
เป็นลูกกลมๆ มันก็ต้นมันก็ต่ำๆนะ แล้วก็จะไปเก็บกินแล้วก็อะไรลูกติ้งไก่
นี่เป็นกลมๆเหลืองๆเหรอ
ไม่เขียว ถ้าเหลืองมันแก่ไปแล้ว
ที่เหมือน
ถ้าลูกแดงๆก็ลูกติ้งไก่ก็จะ
คือหมาไข่นอนนะวะ
เป็นพุ่มเป็นพุ่มไอเหมือนอะไรนะ ถ้าองุ่นก็ไม่ใช่นะ
ไม้
เอาน้องไปไหนแล้ววันนี้ น้องประพิงไปไหนแล้ววันนี้ไม่เห็นเลย
ไม่รู้
ไม่รู้โอ้ยน้องไปไหนก็ไม่รู้เลยน้องไปเที่ยวแล้ว น้องไปเที่ยวอุดร อีหลี
อ๋อยืด
<laughs> อ่ะกินเยอะๆลูกเอาแตงเข้าด้วยนะมีแตงกวาด้วย ข้าวผัดต้องมีแตงกวานะทุกคน มันจะอร่อยมาก เช้าๆง่ายๆถ้ากินอย่างอื่น
หมดตรงนี้แล้วอะ
หมดครึ่งแล้วเหรอครึ่งจานแล้วเหรอลูก
ครึ่งตรงนี้
ไหน ครึ่งจานแล้วเหรอโอเคกินให้หมดจานเลยได้ไหม หมดไหมคะหมดจาน พี่พลอยครึ่งจานแล้ว กินให้หมดนะ
พี่พลอยทำแบบเนี้ย
ไม่ทำก็เกลี่ยไปให้มันสะอาด
กินให้หมดนะ กินให้แก้มป่องเลย แก้มป่องเหมือนพี่พลอยแล้วน่ะ นะพี่พลอยแก้มป่องไหม
พี่พลอยดู
กี่โมง กี่โมงแล้ว <laughs>
หันออกอย่างเดียว
ไหนไหน โอ้
<laughs> ตรงมาหน่อยตอนนี้16
30 โมง
30 โมง ห่วย มี30 โมงด้วย
ใครมีสูงสุดถึง24
อ้าว ไม่ดูกางเกงเลย
เบ้ไป กรีดยางมาเบ้ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนกางเกง โอเคค่ะ มื้อเช้าสองอาหลานทุกคน ก็ประมาณนี้ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ สวัสดีค่ะ พิงน้อยจะไปไหน พิงน้อยจะไปไหนเนาะวันนี้เนาะ ไปไหนเนาะ ไปยังมือเมียว เอาจักอีกแล้ว
ไม่มีกำหนดพอมัน
ไม่มีกำหนดบ่ลูกเฮ้ หนูจะไปไหนคะ
ไปเที่ยว ไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็กลับมา
เฮ้ นี่เพื่อนมาเล่นด้วยพอดี
ไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็กลับ
เพื่อนกับผู้จำมัมเถอะบุญน่ะ จำมัมเถอะน่ามันน่ะอันนั้นเกิดที่หลังนะทุกคนแต่จำมัมมาก
เกิดทีหลัง2
ดู
เดือน
2 เดือน คนนี้ โอ้ต่างกันไกล ต่างกันไกลลิบเนาะ
สวัสดีครับกันสวัสดีคร
สวัสดีครัับโอ
บ สวัสดีคร้
ยัคุณน่ะโอ้ยเกมมันจะยิกเถอะเด้อคุณน่ะโอ้ย
บ
เอา
เอา
หมอนิพัฒน์เอ้ผู้รู้จะโอ้ยยังให้ไหมเฮ้ยให้ไหมเฮ้ยอุ้ย
มันจะเอาโทรศัพท์ได้
เอออย่าเอาโทรศัพท์พุ่นน่ะ
มันจะเอา
เอ้ยพนนน่ะพิงน้อยจะไปอุดรนะคะวะ
จะได้โทรศัพท์
ไปไม่มีกำหนดนะคะ ยายก็ลันล้านะคะ จะไปหลกหญ้านะคะ
ยายก็จะไปหาเห็ด
เออหน่อยไปเห็นบ่หวยแล้วดิ
เอาอยู่ไหน
เออจะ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  เฮ้ย เพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว ฮะโอ้ยชักขยกบ่เฮ้ยบายบา
เออเห็นรถเลย
ย บายบายจะขี่รถเฮ้ยเนาะ
จากนั้นก็มีให้แล้วรถไอ้มามาเอาเลย
คนจะขี่รถ ต้องเออ
อันว่ารถมันเนาะ
ต้องเดินทางด่วนแล้วนะทุน อันนี้ไปอุดรนะคะ
ไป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  มันเผาเนี่ยก็ให้แล้วได้
เออคุณนะเห็นขึ้นรถละคักเพื่อนละ ขึ้นรถกันยางเลาะนะคักเพื่อนละ
เออ
บาย ใครอยู่ตอนน้อยๆเนี่ยพัดให้ได้อะคุณรุดพัด
มันอันนั้นเด้มันหัว
เดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้วมันหูจักแนมพันนะมีแมน
มันเห็นอันนั้นเด้ขี่ไปก็ไม่เห็นอันนั้นอันนี้เด้
น่าชื่อแนมพอมันนะเพิ่น
มีไปจากเธอมันละบอกละ
เออ แนมพอก็มีไปจากเธอบ่เฮ้ย
มีไปจากเธอมันละบอกละ
แนมพอก็มีไปจากเธอบ่ แมว มันเย็นเด้ขี่รถนะเพิ่นก็ได้การล่ะ
แม่น เคยอยู่ห้องแอร์บ่ บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>
บ๊ายบาย
เพลงบายบาย ที่ไปเดินทางปลอดภัย
อันนี้ก็จะรับเลย จะรับแล้ว 10 โมงแล้วมั้ง้
ไปแล ว
ก็ยมไปผมว่าเห็นเขาถือน้ำอันเสียมตีโอ้ย
ไม่ขึ้นไปคุดขี้งูบ่
เสียมดำเลย ไปหาเพื่อคนก็หาน้ำมันแข็ง
ไปไปไป สงกรานต์
ไป
สงกรานต์ก็ไปแล้ว
ไปเฮากะมือนอน
หือนอนอีรอบสองบ่
รอบสอง
โอ้ตื่นจากม่วงบ่ดิ
พุละเทียงพุละบ่าย เห็นมันรับปลาก็ตื่นก่อนค่อย
รับปะแท้เขา กันจะรับปะตลอดได้
อาจจะมีเปมีเมนมอเตอร์เนาะ
เอากันให้เตะกันมื้อนั้นแหละกันดูซาไปตะพาเยลงขึ้นลบมาจะเฮ้ยเปียบ่คือหยุดเฉพาะมันตื่นตัว
มึงโลปกติติดมอเตอร์ใส่อยู่ดอก วันละวันเนี่ยมาหาเอสเอามือไปเอามันเป็นมันก็นอนอยู่นอนเอออยู่ เปมันกว้างที่ทางนอน
เออแมน
เขามันย้อยหาควาย ควายน้อย
มันหลงมันนอนไม่ได้แล้ว
เอาอันเปนั่นละเพิ่นพลิกนั่นนี่เนาะ เปลี่ยนเปของมันเพราะว่า พลิกก็ไม่ได้ อันนั้นใครได้ที่ทางปีนจนตก
มันชุบแล้วได้ไปแล้วยิ้มแล้วเพิ่นนะ
ยิ้มแต่เด้อไปแล้ว
โอเคไปแล้ว